คุณผู้ชมคะมาติดตามเรื่องนี้กันหน่อยค่ะหลังจากเกิดเหตุระทึกขึ้นนะคะเป็นเหตุไฟไหม้รถเก๋งข้างกุฏิเจ้าสำนักสงฆ์ค่ะหลังจากท่านนี้นะคะเขาขับรถลุยน้ำแล้วนำมาจอดได้2วันปรากฏว่ารถเนี่ยเกิดระเบิดแล้วก็กลายเป็นไฟไหม้มอดเสียหายทั้งคันเลยค่ะ
มันเป็นอะไรเนี่ยรถจอดอยู่ดีๆมันเป็นของมันเองครับเนี่ยครับ เนี่ยครับเนี่ยครับ จอดอยู่ดีๆแล้วมันก็ไฟมันลุกมันดังระเบิดดังขึ้นในรถอะครับแล้วนี่กำลังไฟกำลังจะไหม้เนี่ยครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
นี่เป็นภาพเหตุการณ์กลุ่มควันที่ไฟกำลังลุกไหม้รถเก๋งสีบรอนซ์เป็นรถที่ใช้ในกิจสงฆ์ค่ะซึ่งอยู่ห่างจากกุฏิเจ้าสำนักสงฆ์เพียง5เมตรเท่านั้นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลเมืองอ่างศิลาจังหวัดชลบุรี
อยู่เป็นมันเองในช่วงเวลาเนี้ยครับเนี่ยครับเนี่ยครับกำลังจะออกบิณฑบาตพระบิณฑบาตหมดแล้วครับ
ต้องเร่งระดมฉีดน้ำเพื่อดับไฟ โดยใช้เวลาประมาณ 20 นาทีจึงสามารถดับไฟได้อย่างสนิทนะคะ
อยู่อาตมา อยู่บนศาลากลางดูข่าวเช้าอยู่ครับ
ส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรที่ห้องเครื่องยนต์
ก็อยู่ก็เนี่ยครับ
อืม
ทีมข่าวสอบถามพระโพธิวโรภิกขุเจ้าสำนักพรหมสุนทรค่ะเขาไล่ฟังบอกว่าน้ำท่วมขังทางเข้าวัดมานานหลายเดือนแล้วโยม
ครับ
จึงขับรถเก๋งคันที่ไฟไหม้เนี่ยลุยน้ำเข้าวัดมาจอด
อืม
แล้วเอามาจอดไว้ตรงหน้าศาลาจนวันนี้มีกลุ่มควันสีขาวลอยออกมาจากนั้นห้องเครื่องก็มีไฟไหม้วอดทั้งคันแบบนี้เลยนะคะคุณผู้ชมไปฟังเสียงท่านกันหน่อยค่ะ
ที่แล้วอะครับขับลุยน้ำมา
อ่า
ก็ขับลุยน้ำมาเมื่อ2 วันที่แล้วก็ขับมาจอดแต่เมื่อวานไม่ได้ลุยนะครับ
อ่าอ๋อลุยมา2
ก็
วันแล้ว
ครับ2วัน
คิดว่ามันน่าจะช็อตจากน้ำไหม
น่าจะช็อตจากเพราะรถมันไฟฟ้าทั้งคันนะครับน่าจะช็อตจากน้ำนะครับ
อ๋อรถก็ปกติดี
รถก็ปกติดีครับ
อืม น้ำท่วมวัดนานยังหรอวะ
น้ำท่วมมาก็ประมาณ2 เดือนแล้วครับ
หลวงพ่อก็บอกว่าก่อนหน้านี้นะขับรถลุยน้ำมาแล้วก็เอามาจอดไว้บนบกเนี่ย2วันหลังจากนั้นก็มีเสียงระเบิดดังมีควันพุ่งออกมาแล้วตามมาด้วยไฟกลายเป็นภาพความเสียหายที่รถถูกไฟไหม้เหมือนที่คุณผู้ชมเห็นณขณะนี้นะคะ
ครับ อืม
คือหลวงพ่อยังบอกต่อค่ะว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ญาติโยมมาบริจาคให้กับทางวัดเพื่อใช้ในกิจของสงฆ์นำไปติดต่อญาติโยมเพื่อในการสร้างโบสถ์ที่ยังสร้างไม่เสร็จสภาพหลังจากรถเก๋งถูกไฟไหม้แล้วเนี่ยหลวงพ่อบอกว่าโอ้โหมันไม่น่าจะซ่อมได้แล้ว
อืม
และก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะหากญาติโยมมีจิตเมตตาอยากจะช่วยเหลือสามารถติดต่อได้ที่เบอร์นี้ค่ะ 089-099-2535 ค่ะ
ครับ